The my gang on the way, feel like gang every day. ทุกทุกวันทำแต่เพลง everything like in the game. The my gang on the way, feel like gang every day. ทุกทุกวันทำแต่เพลง everything like in the game. เสียงบีของมึงไม่ก็ดังกว่า เสียงร้องของมึงไม่ก็เบากว่า รู้อยากช่วยไม่เอาดีกว่า อย่ามาเทียบกับกูเลยดีกว่า มึงถอยไปกูไม่ท้อมึงถอยไปกูให้ฟอกมึงเป็นใคร don't go to talk มึงไม่ใช่เพื่อนกู มึงไม่ใช่เพื่อนพ้อง The way I walk is like no other คนในครอบครัวเป็นราชการคือ father เธอในสิ่งที่ฟ้ามันอาจจะพอเจอ ถ้าวันไหนกูมา กูจะเอาเงินให้มาเธอ จะยืนดูตัวเองเป็น monster คนที่ไม่ทำคือ loser อาชีพของกูไม่ใช่ teacher แต่กูจะกลายเป็นแรปเปอร์เปลี่ยนคำดูถูกให้มันดูผิด คนที่ชอบด่ากูเพราะมันโรคจิต มันไม่คิดอะไรเพราะมัน stupid กูหาอะไรไม่เจอกูก็ดูดิกูจะไม่ยอมฟ้าให้มันลิขิต yeah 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 จะทำในสิ่งที่ฝันจนกูตาย ไม่รู้ว่าใครจะชอบหรือไม่ได้ กูจะทำกว่ากูไม่มีกินหรือตาย มึงไม่ชอบมึงก็ปิดออกไป The my gang on the way, feel like gang every day. ทุกทุกวันทำแต่เพลง everything like in the game. The my gang on the way, feel like gang every day. ทุกทุกวันทำแต่เพลง everything like in the game.